ครับวันนี้ผมก็จะมาอธิบาย รายละเอียดและวิธีการใช้งานลักษณะการใช้งานเอ่อพอสังเขปของตัวโปรแกรมนี้นะครับ โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการ เอ่อทำงานสำหรับการออกหน้างานนะครับ เฉพาะออกหน้างาน ตัวนี้จะไม่เอ่อเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ภายในองค์กรหรือว่าเซิร์ฟเวอร์ของห้องแลบนะครับ แต่สามารถเอ่อเก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อนำไปส่งห้องแลบให้ห้องแลบทำงานต่อได้ ครับ เอ่อลักษณะของโปรแกรมนะครับ ตัวนี้จะเขียนมาเป็นในรูปแบบของ template นะครับ ที่รันด้วย Microsoft Access ซึ่ง Microsoft Access เนี่ยสามารถโหลดได้จาก เอ่อ เว็บไซต์ของ Microsoft ครับ มันเป็นหนึ่งหนึ่งในโปรแกรมของ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า ซึ่งถ้าถ้าถ้าใครมีแพ็กเกจตัว สามร้อยหกสิบห้า Home อยู่แล้วก็สามารถโหลดมาได้เลย แต่ว่าถ้าเกิด ใครยังไม่มีก็ ต้องไปสมัครเป็นตัวแพ็กเกจ สามร้อยหกสิบห้า Home รู้สึกว่าจะเดือนละ สามร้อยเก้า บาทนะครับ ซึ่งโปรแกรมตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานพร้อมกัน ได้หลาย ๆ เครื่อง โดยวางเครือข่าย ผ่านระบบ แลน และเราเตอร์ตัวเดียวกันภายในองค์กรนะครับ สามารถใช้ได้ทั้ง เราเตอร์มีอินเทอร์เน็ตแล้วก็ไม่มีอินเทอร์เน็ต คราวนี้ถามว่าสมมุติเอ่อในในบริษัท มีคอมต้องต้องใช้งาน สิบ เครื่อง เราจำเป็นที่จะต้องสมัครแพ็กเกจของ Microsoft สิบ แพ็กเกจหรือเปล่า อันนี้คือไม่จำเป็นนะครับ อ่าเราจำเป็น ที่จะต้องสมัครตัว Microsoft เนี่ย เพียงแค่แพ็กเกจเดียว เพราะจะมีเครื่องหลักเพียงเครื่องเดียวที่ที่จะต้องใช้ตัว Access ตัวเต็มกับโปรโปรแกรม Excel อ่านอกจากนั้นถ้าเครื่องอื่นก็จะใช้แค่เป็นตัว Access Runtime ซึ่ง Access Runtime เนี่ยเอ่อสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีจาก Microsoft เช่นกันนะครับ อันนี้ Microsoft เขาเอ่อให้ดาวน์โหลดฟรีไม่ไม่มีค่าใช้จ่าย อันนี้นะครับ อ่า เป็นตัวอย่างของระบบ ภายในองค์กรนะครับ ก็จะมีเครื่องหลัก เครื่องหลักตัวนี้เนี่ยเอ่อ จะใช้สำหรับ ลงตัวข้อมูลนะครับ ข้อมูลของลูกค้าจำนวนพนักงานรายละเอียดของพนักงานต่างๆ เพื่อให้เครื่องอื่นเนี่ย นำไปใช้ ใช้งาน ซึ่งจะเชื่อมต่อกันใน ผ่านระบบ แลน หรือว่า เราเตอร์ตัวเดียวกัน ซึ่งตัวเราเตอร์เนี้ย มีอินเทอร์เน็ตก็ทำงานได้ ไม่มีอินเทอร์เน็ตก็ทำงานได้ครับ เดี๋ยวเราจะมาดู ขั้นตอนก่อนที่จะใช้งานโปรแกรมนะครับ ตัวนี้เออมันมันจะเป็นแค่เอ่อการทำงานคร่าวๆพอสังเขปนะครับของตัวโปรแกรม ซึ่งเอ่อจริงๆแล้วตัวโปรแกรมนี้สามารถ เขียนฟังก์ชันการใช้งานอื่นๆเพิ่มได้อีกเยอะเลย ตัวนี้นะครับผมจะทำมาสองตัว ตัวแรกก็จะเป็น Data Template กับตัวที่สองเป็นตัวโปรแกรมเลยนะครับ ตัว Data Template นี้ก็คือใช้สำหรับเครื่องหลักเท่านั้นในการลงข้อมูล สมมุติเราได้ข้อมูลรายชื่อพนักงานมาจากลูกค้าเนี่ย เราก็ต้องมาแปลงใส่ Data Template ก่อน เพื่อเตรียมตัวไว้สำหรับให้ตัวโปรแกรมดึงข้อมูลเข้าไปใช้งาน ลักษณะโปรแกรมก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เมื่อเราได้ข้อมูลมาแล้วเราก็ จะเตรียมข้อมูลโดยการดึงข้อมูลมาใส่ ช่องแรกก็จะเป็นรหัสพนักงาน ชื่อ นามสกุล เพศ อายุ แล้วก็แผนก ส่วนพวกตัวพวกนี้สามารถเปลี่ยนแปลงหรือดัดแปลงได้นะครับ ไม่ไม่จำเป็นต้องฟิกตายตัวว่าจะเอาข้อมูลอะไรบ้าง แล้วแต่แล้วแต่ ว่าเราจะต้องการใช้ข้อมูลอะไรบ้าง ส่วนตัวโปรแกรมนี้นะครับ ตัวตัวนี้เป็น template ที่สามารถสร้างไฟล์เพื่อเพื่อมาใช้งานได้หนึ่งไฟล์หนึ่งไฟล์ต่อหนึ่งงานออกหน่วยตรวจสุขภาพ นะครับ อ่าเดี๋ยวลองมาทำกันดูสมมุติเราได้งานมาหนึ่งงาน สร้างเป็นโฟลเดอร์ขึ้นมา เอาเป็นชื่อบริษัท ทดลอง งาน ขั้นแรกเราก๊อปตัวนี้ไปก่อนเลยครับ อันนี้ทำเฉพาะในเครื่องหลักนะครับ ส่วนส่วนส่วนเครื่องอื่นเนี่ย ก็จะรอใช้งานก็ต่อเมื่อเครื่องหลักได้ลงข้อมูลเรียบร้อยแล้ว นี่ว่า แล้วก็เปลี่ยนชื่อ เป็น ข้อมูล พนักงาน อย่างนี้ก็ได้นะครับ เสร็จปุ๊บ ตัวโปรแกรมนะครับ คลิกเข้าไปเลยที่โปรแกรม เสร็จแล้ว มันก็จะให้ เซฟเป็นชื่อนะครับ เราก็เข้าไปเซฟในโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้ อยู่ในว่า อ่ะอันนี้ บริษัททดลองงาน อันนี้ก็ตั้งชื่อเป็นบริษัททดลองงานครับ อ่าทีนี้เราก็จะได้ตัวโปรแกรมหนึ่งไฟล์ เพื่อใช้ในการออกหน่วยหนึ่งงานนะครับ เรามาดูกันตัวโปรแกรมก็จะเป็นประมาณนี้ นี่โปรแกรมก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Access สีแดงๆ วิธีใช้ อันดับแรกเลยที่เครื่องหลักนะครับ เราต้องมานำเข้าข้อมูลพนักงานก่อน โดยการคลิกขวาเลือกนำเข้า แล้วก็เลือกที่ Excel นะครับ แล้วก็ไปเปิดตัวไฟล์ที่เราได้จัดทำไว้ตอนแรก นี่นะครับจะเป็นตัวไฟล์ข้อมูลพนักงานที่เราได้จัดทำไว้ แต่ว่าพอดีผมได้ทำเป็นตัวไฟล์ขึ้นมาเพื่อเป็นตัวอย่างอันนี้ แล้วก็เลือกอันที่สอง ผนวกสำเนาของระเบียนไปยัง Data นะครับ อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ให้เป็น Data เลย กดตกลง เรียบร้อยครับ คราวนี้เราก็มาดูรายชื่อพนักงาน อ่า อันนี้รายชื่อพนักงานที่ผมทำเตรียมไว้เป็นตัวอย่างเฉยๆ คราวนี้เราได้ก้อนข้อมูลของพนักงานแล้ว ต่อไป เราก็จะมาตั้งค่ารายละเอียดต่างๆของหน่วยนะครับ อันนี้ก็คือตั้งชื่อบริษัท ทดลองงานจำกัด รหัสลงทะเบียนก็คือรหัส อ่า เป็นตัวโค้ดตั้งต้นที่เราจะใช้ในการ เอ่อ เป็นตัว Register ไอ ดี ครับ จะตั้งเป็นอะไรก็ได้ อันนี้ผมขอตั้งเป็น A แล้วก็เป็น number นะครับ number ผมแนะนำให้เริ่มเป็น หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง นะครับ ส่วนรหัสเพิ่มรายชื่ออันนี้ใช้ในกรณีที่ เอ่อ ไม่มีรายชื่อในก้อนข้อมูลที่เขาที่ลูกค้าให้มานะครับ ก็สามารถเพิ่มรายชื่อได้โดยใช้รหัสอีกรหัสหนึ่งเป็นการแยกออกไป หรือจะจะรันเป็นตัวรหัสเดิมไปเลยก็ได้ครับ อันนี้ผมใช้ในกรณีแยกเป็น B สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง จำนวนผู้เข้ารับการตรวจ ก็เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ คน วันทำการ หนึ่ง วัน วันที่ ก็ใส่ข้อมูลตามที่ได้ดีลกันเอาไว้ ในกรณีที่มีการตรวจมากกว่า หนึ่ง วันนะครับ แล้วก็ใส่สมมติตรวจ สอง วัน นี่ก็จะขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็กำหนดวันสิ้นสุดเป็น สามสิบ สถานที่ตรวจ ก็ห้องประชุม เสร็จแล้วเรามาตั้งค่ารายการตรวจ รายการตรวจนี่ก็คือพวกเทสต่างๆ ที่เราตรวจ ก็จะเป็นชื่อของเทส วิธีการตรวจ จุดตรวจ อะไรเงี้ยครับ ก็สามารถใส่ได้ตามสะดวกเลย พอใส่เสร็จแล้วก็ โปรแกรมตรวจ โปรแกรมตรวจนี่คือเป็นโปรแกรมที่เราดีลไว้กับทางลูกค้านะครับ ว่าตัวโปรแกรมเนี้ยมีอะไรบ้าง หน่วยนี้ใช้กี่มีกี่โปรแกรม สมมติผมจะตั้งเป็นสองโปรแกรมแล้วกันนะครับ ก็คือโปรแกรมแรก ชื่อโปรแกรม พี หนึ่ง เนาะ มีอะไรบ้าง ตรวจร่างกาย โดยแพทย์ทั่วไป ซี บี ซี น้ำตาล ไขมัน อันนี้เดี๋ยวใส่ไปก่อนนะครับ ตรวจฉี่ เอ็กซเรย์ แค่นี้ คำอธิบายแล้วก็เขียนว่าโปรแกรมหลักก็ได้ครับ แล้วก็คลิกที่ต่อไป เป็นโปรแกรมที่สอง พี สอง นี้สมมติเราตั้งไว้ที่โปรแกรมที่สอง เป็นโปรแกรมที่สำหรับพนักงานที่อายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไป เราก็เลือก เลือกไปก่อนนะครับ สวะ เอ็กซเรย์ อี เค จี เสร็จแล้วเราก็มา มาร์กนิดนึงว่า อายุ สามสิบห้า ปี ขึ้นไป อันนี้เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ทุกอย่างเสร็จแล้วก็เซฟ ตอนนี้โปรแกรมก็สามารถพร้อมใช้งานแล้วนะครับ เครื่องอื่นก็สามารถเปิดใช้งานได้ปกติเลย มาเริ่มใช้งานโปรแกรมนะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันการใช้งานคร่าวๆโดยทั่วไปก่อนนะครับ ว่าลักษณะการทำงานของโปรแกรมเป็นประมาณนี้ แต่สามารถเพิ่มฟังก์ชันการใช้งานได้อีกเยอะ อ่ะเรามาถึงอันดับแรกการลงทะเบียน กดที่ Register นะครับ มันจะมีเอ่อเป็นข้อมูลพนักงานที่เราทำไว้ เวลาค้นหาเราก็สามารถค้นหาได้จากทั้ง ไอ ดี รหัสพนักงานแล้วก็ชื่อ สมมติผมจะค้นหาจาก ไอ ดี ก่อน นี่ก็จะขึ้นมาอย่างนี้แล้วเราก็สามารถคลิกที่ชื่อได้เลย ตรวจสอบข้อมูลใส่โปรแกรม กดปุ๊บ ซึ่งขั้นตอนนี้นะครับ เรากดแล้ว มันก็จะ ถ้ากดปริ้นเนี่ย มันก็จะเป็นสติกเกอร์ออกมาเลย เรียบร้อย แล้วก็จะมีข้อมูลในการลงทะเบียนแล้วหนึ่งคน แต่เดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างของเอ่อสติกเกอร์ให้ดูนะครับ ว่าตัวสติกเกอร์เป็นยังไง เดี๋ยวปิดอันนี้ไปก่อนนี่นะครับทำไว้เป็นตัวอย่างตรงตัวสติกเกอร์ปึ๊บใส่โปรแกรมหรือยังนะอันนี้ตั้งค่าโปรแกรมตรวจสามารถเข้ามาตั้งค่าในนี้ก็ได้นะครับ สามารถตั้งค่าได้สองที่สมมติเป็น พี หนึ่ง มี พี อี เอ่อ น้ำตาล ซี บี ซี เอาให้ครบ specimen ไปก่อน แค่นี้เสร็จเรียบร้อย เราจะมาลงทะเบียนกันนะครับ Register ไอ ดี อันนี้ไม่ได้ใส่ลงไปก่อน ตัวโปรแกรมเป็น พี หนึ่ง อ่ะคราวนี้เดี๋ยวผมจะไม่กด พิมพ์นะครับ นี่ครับ สติกเกอร์จะเป็นอย่างนี้ ก็จะมีตัวคอร์ดบัต อี ที เอ อี เค จี น้ำตาล พี อี ยู เอ แล้วก็ X-ray แต่ว่าในตัวการใช้งานของตัวโปรแกรมจริง มันจะไม่โชว์ตัวนี้มานะครับ มันจะปริ้นออกมาให้ให้เลย นี่ปิดไปเลย อ่า เรามาดูตัวโปรแกรมที่เราทำไว้ เหมือนเดิมครับเอ่อลงทะเบียน สมมติคนนี้ อายุ สี่สิบ ปีก็จะเป็น พี สอง เหมือนเดิมครับ ปริ้น มาแค่นี้การลงทะเบียนรายชื่อรายชื่อเอ่อลงทะเบียนก็จะเข้ามาอยู่ในนี้เรียบร้อย ส่วนในกรณีที่ไม่มีข้อมูลในนี้นะครับ สามารถเพิ่มรายชื่อได้ อันนี้รหัสจะเป็นรหัสการเพิ่มรายชื่อที่เรา ทำขึ้นมาตอนแรก แล้วก็เขียนชื่อลงไป อายุ สามสิบเอ็ด ปี พี หนึ่ง ปริ้น ตกลงก็จะเป็นตัวสติกเกอร์ออกมา ข้อมูลก็จะเข้ามาในนี้แล้ว แต่ข้างหลังก็จะมาเป็นรายชื่อเพิ่มเติมแบบนี้นะครับ เมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วก็ ลูกค้าก็ไปตรวจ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 เสร็จ คราวนี้เราอยากจะอ่ะลืมบอกตัวนี้นะครับ มันจะบอกเลยว่าเนี่ย ลงทะเบียนไปแล้วกี่คน ของวันนี้กี่คน ในกรณีที่มีหลายวันก็ของวันนี้กี่คน ทั้งหมดกี่คน อะไรประมาณนี้ครับ ถ้าเราจะค้นหาข้อมูลนะครับ เราก็เอ่อ เอาตัวสติกเกอร์ของลูกค้าครับ แต่ว่าตัวนี้ผมไม่มีตัวยิงนะครับ ก็ต้องก๊อปไปก่อน นี่นะครับ ยิงยิงสติกเกอร์ของลูกค้าที่ช่องนี้ แล้วกด enter อ่า อันนี้ข้อมูลก็จะขึ้นมาหมดเลยนะครับ ในกรณีต้องที่ต้องการซื้อเพิ่ม ซื้อรายการตรวจเพิ่ม แล้วก็คลิกที่ตรวจเพิ่มได้เลย อ่า ชื่อก็จะขึ้นมา อันนี้เราสมมติตรวจเพิ่ม อ่ะมะเร็งต่อมลูกหมาก นี่ครับ รายการตรวจเพิ่มก็จะเพิ่มขึ้นอย่างนี้ อันนี้เป็นส่วนของการลงทะเบียนนะครับ การตรวจ ตรวจเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้ ส่วนการยิง specimen นะครับ เหมือนกัน อันนี้เป็นตัว specimen ที่ผมทำค้างไว้ ยังไม่ได้ลบ เลือกหัวข้อก่อน แล้วเราก็ยิงจากบาร์โค้ดได้เลย ยิงเอ็กซเรย์ ตัวโปรแกรมมันก็จะนับให้ว่าตัวเนี้ย specimen อันไหนได้เท่าไหร่แล้ว ถ้าเราจะ reset ก็กด reset นะครับ ข้อมูลในการยิงก็จะหายไปหมดเลย กด reset แล้วเราก็มายิงใหม่ เสร็จแล้วปุ๊บปิด อ่ะพอยิงแล้วปุ๊บ ถ้าเรามาค้นหาเราจะรู้ทันทีเลยว่า อย่างคนเนี้ย เอ็กซเรย์ไปแล้วเจาะเลือดไปแล้วแต่ยังไม่ได้พบแพทย์ยังไม่ส่งปัสสาวะ อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ใช้ในการตาม สำหรับคนที่ยังไม่ได้ทำตรงตรงไหนตรงไหนตรงไหนนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว นี่ติดตามการตรวจโดยภาพรวมนะครับ อันนี้ ก็จะบอกเลยว่า ว่าคนนี้ได้ทำอะไรไปแล้วบ้าง เมื่อกี้เมื่อกี้เรายิงเจาะเลือดไปแล้วก็เอ็กซเรย์ไป มันก็จะขึ้นเป็นกากบาทตรงนี้ ส่วนอันนี้เป็นรายชื่อของคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน มันก็จะมีบอกเลย ส่วนถ้าเกิดต้องการขอบาร์โค้ดเพิ่มนะครับก็เหมือน เหมือนเดิม ยิงยิงบาร์โค้ดตรงนี้ แล้วก็กดที่บาร์โค้ด แล้วก็ปริ้นเลือกจำนวนบาร์โค้ดที่ต้องการได้เลยเสร็จแล้วก็ปริ้นออกมา แค่นี้เอง ส่วนตัวรายงาน รายงานอันนี้ก็คือก็จะสามารถ ปริ้นออกมาเป็นเอกสารได้เลยนะครับก็จะมี รายงานการตรวจเพิ่มเติมวันนี้ใครได้ใครได้ตรวจเพิ่มเติมตัวไหนบ้าง แล้วก็ ใบส่ง specimen วันนี้ได้เท่าไหร่เท่าไหร่ นะครับ ส่วน อันนี้เป็นรายการของคนที่ลงทะเบียนวันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น รายชื่อของคนที่ลงทะเบียนทั้งหมด นี่ครับเป็นเอ่อ การใช้งานคร่าวๆของตัวโปรแกรมนะครับเอามันมันจะสามารถ เอ่อเพิ่มฟังก์ชันอื่นได้อีกหลายฟังก์ชันเลย อ่าตัวโปรแกรมหนึ่งไฟล์จะสามารถเก็บรายชื่อได้ทั้งหมด ห้าพัน รายชื่อนะครับ อ่าอย่างสมมติเมื่อเรา วันนี้วันสุดท้ายแล้วเก็บหน่วยปิดหน่วยแล้ว เราก็ส่งออกข้อมูลทั้งหมดที่เราได้ทำมาเป็นไฟล์ Excel ก็ส่งไปในโฟลเดอร์ที่เราได้ทำไว้ ตอนแรก นะเอามาไว้ด้วยกัน เป็นตารางลงทะเบียน เรียบร้อยครับ อันนี้ก็จะเป็นการทำงานคร่าวๆของตัวโปรแกรมนะครับผม นี่ตารางลงทะเบียนก็จะจะมาปรากฏในนี้ มันก็จะบอกข้อมูลทั้งหมดเลย การลงทะเบียน specimen ต่างๆ อะไรอย่างนี้ที่เราที่เราต้องการต้องการอยากจะรายงาน มันก็จะมารายงานนี้หมดเลย และสามารถส่งต่อไปทำไปให้แผนกอื่นทำได้ทำได้ครับ นี่ก็เป็นการทำงานของตัวโปรแกรมคร่าวๆครับ เอามันมันจะมี ตัวที่สามารถ เอ่อ เช็ค ว่าใครมา มาทำอันนี้หรือว่ายังไม่มาทำอันนี้ได้โดยที่เราไม่ต้องเอ่อ ไม่ต้องยิง specimen ก็เช็คจาก จุดที่ตรวจเลย แต่ว่าตัวเนี้ย ทุกจุดตรวจมันจะต้องมีแท็บเล็ตหรือไม่ก็เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เพื่อใช้ในการยิงบาร์โค้ดนะครับ อันนี้ผมกำลังลองทำอยู่ กำลังทำอยู่เรื่อยยังทำไม่เสร็จดีก็จะเป็นประมาณนี้ นี่จะมีตัวของ Vital Sign เพิ่มขึ้นมา อะไรประมาณนี้ครับ จะมี Vital Sign แล้วก็มันจะเป็นฟังก์ชันของหมอแยกออกไปของเอ็กซเรย์เขาแยกออกไปอะไรประมาณนี้ครับ สามารถทำได้หมดเลย อันนี้ก็เป็นการทำงานของตัวโปรแกรม คร่าวๆอ่ะอีกเรื่องหนึ่ง เอ่อถ้าสมมุติเรา อันนี้สมมติงานงานนี้จบไปแล้ว ถ้าเราจะไปใช้งานอีก มีอีกหน่วยหนึ่ง เราก็ทำเหมือนเดิมครับ สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา เป็นบริษัทที่สอง ลอก วาง แล้วก็เปลี่ยนชื่อ แล้วปุ๊บเราก็กดตัวนี้เลยตัวโปรแกรม เพื่อสร้างไฟล์งาน เป็นบริษัทที่ บริษัทที่สอง อ่าอันนี้ก็จะเป็นไฟล์งานอีกไฟล์งานหนึ่งนะครับ ก็เท่ากับตอนนี้ เรามีก้อนข้อมูลทั้งหมด สองหน่วยสองบริษัท ที่เราได้ทำเอาไว้ ก็ประมาณนี้ครับ